ทำไมต้องจัดประชุมบริษัทด้วยจัดแล้วได้อะไรไม่จัดได้ไหมเจ้าของบริษัทก็มีแค่เราเฮ้ยทำไมต้องทำแบบนี้เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับผม สวัสดีครับน้อง TAXBugnoms ครับเรายังอยู่ในซีรีส์จดบริษัทแต่เป็นมินิซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องของปันผลผู้ถือหุ้นและในคลิปนี้เราจะคุยกันเรื่องของการประชุมประจำปี หรือประชุมสามัญเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะงงเฮ้ยมันเคยประชุมไหมบริษัทเราต้องจัดประชุมเมื่อไหร่แล้วจัดไปทำไมจัดแบบไหนรวมถึงทำไมนักบัญชีชอบบอกให้ประชุมวันที่30 เมษายนอะไรแบบนี้เรื่องพวกนี้มันเกี่ยวอะไรกับเราบ้างฝากกดติดตาม TAXBugnoms ไว้แล้วไปฟังกันต่อครับพี่หนอมสรุปแบบสั้นๆนะครับในหน้าสไลด์นี้ให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับประเด็นสำคัญเนี่ยมันมีอยู่แค่3ประเด็นนี้ก็คือเรื่องของการประชุมเวลาพูดถึงเรื่องของการประชุมเนี่ยจะประชุมจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่กฎหมายบอกว่าเราต้องประชุมตามนี้นะครับมีอะไรบ้างมาไล่เรียงดูไปนะแต่ละเรื่องนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันมาจากหลักกฎหมายเนาะขออนุญาตดูกฎหมายนิดนึงเพื่อให้เคลียร์นะฮะกฎหมายที่ว่านะครับเป็นกฎหมายที่เรียกว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อยู่ในหมวดที่เรียกว่าหุ้นส่วนบริษัทตรงนี้เนี่ยเขาจะมีพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าบริษัทเนี่ยต้องมีการจัดประชุมใหญ่ภายใน6เดือนนะนับตั้งแต่วันที่ได้จดทะเบียนบริษัทอันนี้คืออันแรกเลยอันนี้เป็นสิ่งที่กฎหมายบอกไว้จดบริษัทมาปั๊บเนี่ยภายใน6เดือนต้องมีการจัดประชุมใหญ่1ครั้งอันนี้สำคัญมากๆ2คือการประชุมแบบนี้เนี่ยต้องจัดทุกปีด้วยหลังจากประชุมใหญ่ครั้งแรกไปแล้วนะต่อจากนั้นเนี่ยในทุกปีนะครับหรือว่า12เดือนต้องจัดอีก1ครั้งไปเรื่อยๆการประชุมแบบนี้เนี่ยศัพท์เทคนิคหรือที่เขาเรียกกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นการประชุมสามัญนะประชุมทั่วไปเขาใช้ว่าประชุมสามัญแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดมีอะไรก็ตามนะที่เราจัดประชุมเป็นพิเศษนอกเหนือจากการประชุมประจำปีหรือว่าทุก12เดือนแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งรู้ไหมฮะว่าชื่ออะไรเมื่อกี้ประชุมสามัญอีกอันนึงไม่ธรรมดาเขาก็จะเรียกว่าประชุมวิสามัญครับนั้นปกติทั่วไปเนี่ยการประชุมมันจัดได้เรื่อยๆนะไม่ได้ผิดแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการจัดประชุมใหญ่ประจำปีหรือทุก12เดือนเนี่ยเขาจะเรียกประชุมสามัญแต่ถ้าเกิดจัดประชุมเรื่อยๆมีการเรียกผู้ถือหุ้นมาประชุมอันนี้เรียกว่าประชุมวิสามัญนะครับคนละส่วนกันทีนี้เอาในส่วนของประชุมสามัญก่อนเนาะต้องรู้อะไรเพิ่มเติมอีกนะครับจริงๆแล้วมันมีอีกเรื่องนึงที่ต้องมีการจัดประชุมนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยบอกว่าจะต้องมีการประชุมใหญ่ภายใน4เดือนหลังจากที่ปิดรอบบัญชีหรือว่าถ้าศัพท์กฎหมายเลยเนี่ยน่าจะเป็นคำว่าวันที่ลงในงบดุลก็คือปิดรอบบัญชีวันไหนนะครับในงบดุลหรืองบแสดงฐานะการเงินเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าณวันที่เท่าไหร่ซึ่งโดยทั่วไปเวลาปิดรอบบัญชีเนี่ยเขาจะปิดวันที่31ธันวาคิดภาพง่ายๆต้องประชุมภายใน4เดือนหลังจาก31ธันวาดังนั้นมันเลยเป็นที่มาที่ไปที่นักบัญชีหลายคนชอบพูดหรือว่าถ้าเราไปเห็นตามเพจบัญชีต่างๆเขาชอบแซวว่าวันที่30เมษายนเนี่ยเป็นวันที่นัดประชุมนะใหญ่ประจำปีเพราะอะไรเพราะมันคือวันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายของไอ้4เดือนตามกฎหมายนี้มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า30เมษายนเป็นวันประชุมใหญ่พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย แล้วต้องบอกว่าคลิปนี้ก็ถูกอัดในวันที่30เมษายนเพิ่งประชุมประจำปีบริษัทเสร็จมาหมาดๆเหนื่อยมากเลยครับผมทีนี้พูดว่าประชุมนะเวลาจะประชุมหรือจัดประชุมเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยอยากจะประชุมมา ทุกคนวันนี้ประชุมกันโทรไปเรียกมาประชุมวันนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าเมื่อมันเป็นเรื่องของกฎหมายมีเรื่องของการมีผู้ถือหุ้นเนาะมีอำนาจมีอะไรต่างๆมีหลักฐานต่างๆเนี่ยโดยหลักปฏิบัติเนี่ยมันเลยต้องมีการเชิญประชุมด้วยหลายคนเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าประชุมเอาจริงนะก็รู้สึกว่าปวดหัวใช่ไหมเพราะว่าเราก็อาจจะไม่ได้ประชุมจริงๆสำหรับบางคนเนี่ยที่มีบริษัทที่แบบเป็นเจ้าของคนเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ประชุมจริงๆแล้วมันก็ดูตลกมากเลยคิดภาพง่ายๆบริษัทคุณมี100หุ้นคุณถือ99หุ้นอีกคนนึงถือ1หุ้นคุณจะนัดประชุมไปทำไมให้เสียเวลาอำนาจมันอยู่ที่คุณอยู่แล้วแต่อันเนี้ยในมุมกฎหมายเขากำหนดไว้ดังนั้นมันเลยจำเป็นต้องทำอันนี้เรื่องหนึ่งทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าแล้วเราต้องจัดประชุมใช่ไหมจัดประชุมเนี่ยไม่ได้แค่จัดกันง่ายๆนะสั่งแบบเฮ้ยมาจัดเฮ้ยมาเจอกันไม่ได้เราต้องมีหลักฐานว่าเราได้จัดประชุมแล้วก็มีการเชิญประชุมด้วยอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปอีกเรื่องหนึ่งครับเมื่อกฎหมายกำหนดให้จัดประชุมแล้วต้องมีหลักฐานในการเชิญประชุมด้วยคุ้นๆไหมครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ก็คือคำว่าประกาศหนังสือพิมพ์เพื่อเรียกประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาดูกันต่อตรงนี้ครับวิธีการเชิญประชุมผู้ถือหุ้นนะครับแบบจริงจังโดยปกติทั่วไปเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ3แบบนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับคำว่าประกาศหนังสือพิมพ์ซึ่งการประกาศหนังสือพิมพ์ที่ว่าเนี่ยก็เป็นหนังสือพิมพ์ที่เรียกว่าหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอันนี้เป็นคำของกฎหมายเลยนะครับเวลา search คำว่าประกาศหนังสือพิมพ์พี่หนอมลอง search ให้ดูก็ได้เวลา search คำนี้นะประกาศหนังสือพิมพ์ตึงขึ้นมารอเลยช่วงนี้รีบด้วยเชิญประชุมผู้ถือหุ้นทั่วประเทศลงประกาศหนังสือพิมพ์30 บาทประกาศเนี่ยเว็บเต็มหมดเลยเนี่ยคือหนังสือพิมพ์ที่เรียกว่าหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นครับถ้าเราคลิกเข้าไปดูนะครับเขาก็จะประกาศเนี่ยหนังสือพิมพ์นะค้นหาหนังสือพิมพ์เก่าๆนะรายวันที่เขาประกาศนะครับอันนี้เขาทำมาเพื่อนักบัญชีและภาษีเลยโดยเฉพาะนี่ก็ดูชัดเจนนะฮะประกาศหนังสือพิมพ์1เครดิตต้องทำเท่าไหร่ก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณนึงนะไม่ได้แพงมากก็จะต้องประกาศแบบนี้อันนี้เป็นวิธีที่หลายคนคุ้นเคยถามว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมาจากไหนเนาะมันมาจากกฎหมายก่อนนะครับกฎหมายเนี่ยเขาพูดว่าถ้าจะเรียกประชุมเนี่ยจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าคำบอกกล่าวให้มาประชุมเนาะไปยังผู้ถือหุ้นทุกคนที่มีชื่อในทะเบียนไปลิงก์กับคลิปตอนที่แล้วลิงก์กับชื่อของผู้ถือหุ้นทุกคนที่มีชื่อในทะเบียนของบริษัทดังนั้นบริษัทเนี่ยต้องมีสมุดทะเบียนถึงบอกว่าทำไมจำเป็นต้องมีเพราะว่ามันเป็นลิงก์กับเรื่องนี้แล้วก็ผู้ถือหุ้นทุกคนเนี่ยต้องมีชื่อเนาะแต่ว่าทีเนี้ยไอใบหุ้นเมื่อกี้ถ้าจำได้นะจำได้ไหมฮะในคลิปที่แล้วใครยังไม่ดูฝากย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วเนี่ยพูดถึงใบหุ้นไว้ว่ามี2แบบนะครับแบบระบุชื่อกับชนิดที่มีใบหุ้นออกให้กับผู้ถือระบุชื่อเนี่ยไม่ต้องห่วงชัดเจนแน่นอนคนนี้เป็นเจ้าของหุ้นแต่ไอชนิดที่มีใบหุ้นเนี่ยออกให้กับผู้ถือเนี่ยเราไม่รู้ว่าคนถือเป็นใครประเด็นสำคัญมันเลยต้องมีการประกาศหนังสือพิมพ์เพื่อเชิญมาประชุมในปัจจุบันเนาะกฎหมายมันมีการอัปเดตเพิ่มเติมคือถ้าบริษัทไหนก็ตามนะครับมีใบหุ้นชนิดออกให้กับผู้ถืออันเนี้ยจะต้องมีการประกาศในหนังสือพิมพ์หรือว่าทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับตามหลักเกณฑ์ต่างๆที่เขากำหนดก็คือไอ้ประกาศแบบเมื่อกี้แหละแล้วก็ต้องประกาศก่อนประชุมไม่น้อยกว่า7วันเพื่อให้มาประชุมตามกฎหมายอันนี้คือหลักการว่าทำไมต้องประกาศหนังสือพิมพ์เพื่อเรียนเชิญให้มาประชุมแต่ถ้าเกิดไม่ได้มีใบหุ้นที่เป็นชนิดที่ออกให้กับผู้ถือคือมีการระบุผู้ถือหุ้นไว้เลยว่าใครเป็นเจ้าของเนี่ยหุ้นนี้เป็นของใครมีชื่อใครเป็นเจ้าของมีใบหุ้นที่เราระบุชัดเจนว่าผู้ถือหุ้นเป็นใครอันเนี้ยไม่ต้องห่วงสามารถส่งเป็น ไปรษณีย์ตอบรับได้เพราะเรารู้แล้วว่าผู้ถือเป็นใครไงดังนั้นเราสามารถส่งไปหาเขาได้ก็ส่งไปยังเป็นไปรษณีย์ตอบรับได้นะครับก็ส่งทางไปรษณีย์ได้เป็นไปรษณีย์ที่มีการลงทะเบียนตอบรับอันนี้แบบหนึ่งกับอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าไปดูเพิ่มเติมในข้อกฎหมายเนี่ยเขามีข้อพิเศษในส่วนของเรื่องของหนังสือบอกกล่าวคือเมื่อจะทำหนังสืออะไรพวกนี้เนี่ยมันมีกฎหมายเพิ่มเติมบอกว่าถ้าเกิดมีการส่งมอบให้ถึงตัวคือยื่นนะถ้าภาษาที่เขาชอบเรียกกันเขาจะเรียกว่า by hand ก็คือส่งให้แบบเฮ้ยมาประชุมผู้ถือหุ้นทำหนังสือมาฉบับหนึ่งแล้วไปเซ็นส่งให้แล้วก็เซ็นรับว่าได้รับแล้วได้รับรู้แล้วนะได้อ่านหนังสือฉบับนี้เซ็นรับรู้แล้วคล้ายๆหนังสือเวียนแบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันดังนั้นมันก็เลยมี 3 กรณีที่ต้องทำนะครับส่วนใหญ่คนจะเลือกประกาศหนังสือพิมพ์เพราะว่ามันครอบคลุมแล้วก็ง่ายสุดก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเขาต้องมีการลงประกาศหนังสือพิมพ์อันนี้เจ้าของหลายคนงงเนาะเฮ้ยมีบัญชีมาเรียกเก็บค่าประกาศหนังสือพิมพ์คืออะไรฉันต้องไปประกาศอะไรเหรอเนี่ยครับประกาศเพื่อเชิญผู้ถือหุ้นมาประชุมประจำปีตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายเขากำหนดไว้มันก็เลยเป็นหน้าที่ของตัวบริษัทต้องมีการทำอะไรพวกนี้ด้วยเล่าทั้งหมดนี้มาเล่าให้ฟังก็คือยังไงนะครับตัวพี่หนอมเองพี่หนอมทำยังไงพี่หนอมไม่ได้ประกาศหนังสือพิมพ์นะในกรณีนี้แต่ว่าพี่หนอมเนี่ยมีการประชุมประจำปีเดี๋ยวให้ดูรายงานจดหมายเรียกการประชุมเป็นตัวอย่างนิดนึงนะครับอันนี้ให้เครดิตนิดนึงน้องนุช Zero to Profit ก็ไปขอ format น้องมาแล้วบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอดูตัวอย่างหนังสือการประชุมหน่อยถ้าจะส่งแบบ by hand ต้องทำยังไงอ่ะให้ดูกันอันนี้ก็เป็นวันที่เชิญประชุมเนาะเราก็ประกาศก่อนล่วงหน้านะประกาศวันที่1เมษายนแหมวันโกหกซะด้วย ประกาศวันที่1เมษายนครับแล้วก็มีเลขที่หนังสือเชิญประชุมประจำปีนะครับแล้วก็ต่างๆรายละเอียดพวกนี้เรียบร้อยนะครับส่วนวาระเนี่ยวาระเป็นแบบนี้นะครับเวลาจะเชิญประชุมเนี่ยมันต้องมีบอกวาระด้วยว่าแต่ละวาระเชิญคุยเรื่องอะไรเนาะก็เนี่ยวาระรายงานผลพิจารณาแต่งตั้งผู้สอบบัญชีจ่ายเงินปันผลอื่นๆอะไรแบบนี้ก็เชิญตามวันและเวลาสถานที่ที่กำหนดไว้นะครับก็ปริ้นออกมาเซ็นนะครับด้านล่างก็มีแบบนี้นะผู้ถือหุ้น2คนนะฮะบริษัทพี่หนอมถือกัน2คนก็เซ็นชื่อรับทราบการประชุมนะครับก็ทำออกมาก็ถือว่าเป็นการส่งมอบให้โดยตรงด้วยมือเพราะว่าเอาจริงนะอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาจะส่งไปรษณีย์ก็เปลืองเงินคิดภาพออกมาถ้าไม่ทำก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะก็ทำให้มันครบถ้วนแต่ว่าเวลาทำแบบนี้เนี่ยจะมีความงงนิดนึงเนื่องจากอันนี้เล่าแบบตรงไปตรงมานะฮะต้องบอกว่ามันตลกมากก็คือพี่หนอมถือหุ้นกับบริษัทนี้กับภรรยา2คนก็ต้องแบบปริ้นมาเสร็จแล้วก็บอกเธอเซ็นให้หน่อยว่าเธอได้รับทราบการประชุมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ออฟฟิศเป็นไงจริงจังซึ่งไม่ใช่ที่ไหนไกลบ้านฉันเองนะฮะงงไปหมดแต่เนี่ยมันทำให้ขั้นตอนต่างๆของผู้ถือหุ้นที่มีความสัมพันธ์กันมันดูจริงจังแบบไม่น่าเชื่อทั้งๆที่จริงๆแล้วเราแค่นั่งคุยกันหรือเฮ้ยมีเวลาว่างไหมขอสักชั่วโมงนึงมานั่งประชุมเรื่องนี้กันไม่ได้มันเลยต้องมีการทำระบบระเบียบแบบนี้เป็นกฎหมายซึ่งถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆหรือมันเป็นบริษัทจริงจังอะทุกอย่างมันก็คงดูมีขั้นตอนที่ถูกต้องแหละครับแต่พอมันเป็นกิจการขนาดเล็กหรือขนาดกลางที่เป็นคนในครอบครัวหรือคนที่มีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วเนี่ยอันนี้บอกเลยมันก็จะมึนๆสักหน่อยประมาณนั้นแหละ อันนี้หนังสือทำเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้ก็เชิญประชุมนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ประชุมเสร็จพอดีนะครับวันที่30 เมษายนที่อัดคลิปนี้ประชุมตอนเช้าอัดคลิปบ่ายสุดยอดประชุมเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็หลังจากประชุมเสร็จนะครับพี่หนอมก็ตั้งใจมากๆนะทั้งทำรายงานการประชุมขึ้นมานะครับไอ้วาระเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยเวลาประชุมเสร็จแล้วต้องบอกแบบนี้ด้วยประชุมเสร็จแล้วไม่จบนะประชุมเสร็จแล้วต้องมีการทำรายงานการประชุมหน้าตามก็จะเป็นประมาณนี้ก็ประชุมเมื่อไหร่นะเริ่มประชุมตั้งแต่กี่โมงนะครับเสร็จเรียบร้อยตอนไหนนะครับประชุมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยวาระต่างๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับซึ่งหนึ่งในวาระสำคัญของการประชุมเมื่อเช้านี้ก็คือเรื่องของการจ่ายเงินปันผลบริษัทเราได้มีกำไรประมาณหนึ่งซึ่งเป็นที่น่าภูมิใจมากจากการเปิดกิจการครั้งแรกก็มีกำไรแล้วเราก็เลยจะมีความประสงค์อยากกระจายปันผลกรรมการบริษัทนะก็คือคุณถนอม ก็เลยมีความประสงค์อยากจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้น ก็เลยเสนอผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับซึ่งผู้ถือหุ้นใหญ่คือใครรู้ไหมก็คือคุณถนอมว่าควรจะต้องมีการจ่ายปันผลนะแล้วก็มีภรรยาคุณถนอมเป็นผู้ถือหุ้นรายละเอียดคือถือน้อยมาก ทั้งมติที่ประชุมก็เลยตกลงว่าประธานคือคุณถนอมได้เสนอกับคุณถนอมผู้เป็นผู้ถือหุ้น ซึ่งคุณถนอมที่เป็นผู้ถือหุ้นฮะก็ยินดีที่จะจ่ายปันผลมากๆนะครับเพราะว่าต้องการเงินปันผลอยู่แล้ว ก็เลยบอกประธานก็คือคุณถนอมให้จ่ายเงินปันผล ที่มาที่ไปก็เลยเป็นการจ่ายเงินปันผลให้กับคุณถนอมและภรรยาคุณถนอมอีกหน่อยหนึ่งรวมถึงต้องมีการตั้งสำรองตามกฎหมายด้วย ซึ่งไอ้เรื่องของการจ่ายปันผลเดี๋ยวไปเล่าในคลิปหน้า แต่เรามีมติแล้วเรียบร้อยนี่แหละครับที่มาที่ไป ดังนั้นจะเห็นภาพเชื่อมโยงแบบนี้ครับตั้งแต่ตอนที่แล้วพูดถึงเรื่องใบหุ้นพูดถึงเรื่องผู้ถือหุ้นพูดถึงเรื่องบอจ5สำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นมีความสัมพันธ์กับเรื่องไหนก็แน่นอนมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการเชิญผู้ถือหุ้นมาประชุมมาอนุมัติจัดทำรายงานการประชุมนะครับเชิญยังไงเชิญแบบไหนจัดทำรายงานยังไงต่อเสร็จแล้วมติที่ประชุมเนี่ยถ้ามันมีมติที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเคสนี้เนี่ยมันพาไปต่อในเรื่องบริษัทก็คือมีเรื่องของการจ่ายเงินปันผลครับเมื่อมติต้องจ่ายเงินปันผลแล้วเราไม่จบแค่นั้นเรายังจำเป็นต้องจ่ายเงินปันผลให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยจะจ่ายยังไงจะจ่ายแบบไหนเดี๋ยวฝากไปตามต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครดูถึงตรงนี้รู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฮะฝากนิดเดียวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับรวมถึงส่ง Super Thanks Super Chat ส่งดาวส่งอะไรมาก็ได้นะครับในแพลตฟอร์มที่คุณดูอยู่แต่ถ้าเกิดจะไม่ส่งเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องผิดครับขอนิดเดียวก็คือขอฝากให้ช่วยกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยแล้วกันครับผมแล้วพบกันใหม่ที่ต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ